เชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลา หยุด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 
Test test one two
หยุด
หยุดครับหยุดครับขอเสียงหยุดด้วยครับ ครับ สวัสดีครับท่านครับ ขณะนี้ท่านโทรมาแล้วนะครับพี่เชา ผมสสสุนัยครับพี่เชาครับ ทำเสียงให้ดังหน่อย แม่ ได้ยินครับ ฮัลโหล
ได้ยินยังครับ
ได้ยินแล้วครับท่านครับ
ได้ยินยังครับ
ได้ยินครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านครับ ขอบคุณครับนะครับ มาอยู่ใกล้ๆกันเลยครับมาอยู่ใกล้ๆครับพวกเรามา
Happy birthday ท่านหน่อยหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ครับตอนนี้เงียบๆนะครับฟังเสียงท่านนะครับพี่น้องครับเงียบนะครับ
ขอบคุณที่พี่น้องยังไม่ลืมผมนะครับ
ไม่ลืม ใครจะไปลืมลง
พี่ไปอยู่ฝั่งไม่มีใครลืม
เอาไว้ผมไปแคลิฟอร์เนียจะมาไปเยี่ยมนะครับต้องขอบคุณอย่างสูงเลย
ครับผม
มาเลย
สบายดีนะครับ
พวกเราชุมนุมกันประมาณสองร้อยกว่าคนครับ แล้วก็มีป้ายของท่านมีรูปของท่านครับครับผมตัดเค้กให้ท่านเรียบร้อยแล้วครับ ครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ ก็ เอาไปไปไปเจอท่านทันทีเดือนกันยา ครับ จะแวะไปเยี่ยมครับ
อ๋อขอบคุณครับ
โอ้ยดีใจมาก
ท่านท่านสบายดีทุกคนท่านสบายดีนะครับบอกพวกเราหน่อยครับพวกเรารักท่านแล้วก็เป็นห่วง
ครับแต่ว่าอยู่ฮ่องกงคนเยอะหน่อย ก็เลยเหนื่อยนิดนึงนะครับนอนน้อยวันทุกวันก็แขกเยอะ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่ยังไม่ลืมผมนะครับ
เดือนกันยามาลอสแอนเจลิสใช่ไหมครับ
เดือนกันยากันยาเดือนกันยา
ตกลงท่านเดือนกันยามานะครับเราผมจะประสานกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ครับถ้าผมถ้าผมยังไงไปแล้วผมจะประสานไปนะครับ ก็กำลังรอนัดกับทางรัฐบาลอยู่ครับ
แล้วก็จะไม่ให้มีอะไรผิดหวังอีกครับพวกเราตอนนี้ก็ขยายมวลชนไปเยอะมากแล้วครับท่านครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่น้องครับปรบเสียงมือดังๆให้ท่านอีกทีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับท่านครับให้มีสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าโอเค โอ้ ท่านบอกคิวยาวตั้งแต่หกโมงเช้าครับ ตอนนี้ประมาณเจ็ดตอนนี้กี่โมงกันเนี่ย
แปดโมงกว่าแล้ว
แปดโมง
นี่ขนาดไม่ค่อยมีคุณธรรมนะนี่ขนาดไม่ค่อยมีคุณธรรม
อ้าวร้องเพลงต่อ
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ลองมนเมืองเหนือหน่อยมนเมืองเหนือ
จบแล้วค่ะโฟนอินจาก
มองเหนือ
ฮ่องกงนะคะ
ต่อไปนี้จะต้องโชว์เพลงเลยนะครับ
มนเมืองเหนือมนเมืองเหนือ มนเมืองเหนือคาราโอเกะอยู่แล้ว มนเมืองเหนือให้
พวกเราคึกคักกันมากค่ะสำหรับ Red ยู
ก็ ขออนุญาตทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรของท่านนะครับ
เอส เอ ในวันนี้ค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นงานที่พวกเราได้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดของนายกทักษิณ
มอบเพลงนี้ให้แก่ท่านทักษิณและพี่น้องทุกคนนะครับ
แล้วก็มีสสสุนัยค่ะ
โดยเฉพาะสว
ได้มาร่วมงาน
สว
ร่วมกันกับพวกเราที่นี่นะคะ
เพลงมนต์เมืองเหนือครับเอา ขอบคุณมากทุกอย่างจบสมบูรณ์ แม่ โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณคณะกรรมการนะครับ Red USA และเพื่อนผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ ก็ มอบข้อมูลให้ท่านแล้วนะครับก็ไม่รู้จะมอบอะไรก่อนจะจากกันวันนี้ มอบเพลง สักเพลงหนึ่งซึ่งเชื่อว่าถูกใจทุกคนนะเป็นเพลงที่ทุกคนร้องได้ หรือว่าเคยได้ยินนะครับ โดยเฉพาะคนเมืองเหนือเนอะ เอ๊ะทำไมเมืองบนเมืองเหนือมันถึง จังหวะมันถี่อย่างนั้นนะครับ เชิญครับเชิญครับ ส่งรูปไปให้ท่านหน่อยพี่แม่โทรศัพท์พี่ชาวนิศักดิ์สิทธิ์ดีจริงๆผมต่อตั้งพัก อ่าขึ้น